มาเจ้า มาตำน้ำพริก ใส่แกงเห็ดนะเจ้านึ่งเกลือนะเจ้า อ่า กินแบบง่ายๆนะเจ้าเหนือเหนือเขาแล้วเจ้าเนาะกระเทียมนะเจ้า โอ้สุดยอดปกปกปกเลย อืมแกงเหนือเหนือนะเจ้า อ่า อ่าเนี่ยเหนือนะเนาะแกงเหนือใส่บ่ถั่วเน่าแผ่นนี่เหรอหิงเหียน้อยอ่าหอม หอมนะเนาะอืมอันนี้ก็เอาปลาร้าบดนะเนาะปลาร้าบดใส่หน่อย สักช้อนกึ่งนะเนาะอืม แล้วก็พริกนะเจ้า เอาพริกแดงๆนะแกงเนาะเจ้าเนาะ พริกแดงๆแกงเข้าไป ใส่เข้าไปนะเจ้าสี่ห้าหกเม็ด ใส่เข้าไปโอ้ ทอดแกงเหนือเนอะเจ้าแกงเหนือนะเจ้าเนาะ กินแกงเหนือกุ๊ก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 นี่เจ้ากุ๊ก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 อ่า แกงเหนือแกงเหนือ แกงแบบเหนือเหนือเนาะ อ่า นี่กินง่ายๆนะเนาะ กินแบบง่ายๆอ่ากรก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 เข้าไป นี่ แกงเข้าไปปาดท้อง แล้วก็อยากกินข้าวเนาะเนี่ยมีเห็ดนะเจ้า นี่เปิ้นฮ้องว่าเห็ดหูลั่วไอ้หรอ ทางเหนือเขานะเห็ดหูลั่วเมืองนะเห็ดหูลั่วแพะนี่นะ ไปนี่แกงเห็ดหูลั่วอืมเอาหูลั่ว แกงใส่ตั้งนะมันฮ้อนเอาเนาะอืมเนี่ย อ่าตามใจกินแล้วนะกินแล้วปลาโทษเหมาะขนาดเนอะกินข้าวนะอร่อย แต่กินไปแล้วนะ สบายท้องนะเจ้าเพราะมีไฟเบอร์แม่มดออนไลน์นะเจ้าเนาะ ไฟเบอร์แม่มดออนไลน์มีไบโอติก มีแคลเซียมคอลลาเจนวิตามินมีวิตามินซีนะเจ้าเนาะ มีสารสกัด อันผลไม้กับผักแน่ถ้าเรากินแล้วมันนี่มันจะครบห้าอย่างลูกวิตามินน่ะ อืมเราก็เอาวิตามินตัวเนี้ยแน่เรากินเข้าไปเนาะหนึ่งเขาล้างสิ่งบ่ดีออกในลำไส้เขาพอนะ ลำไส้เขาแล้วเขาสร้างคอลลาเจนแคลเซียมฮอร์โมนสร้างวิตามินซีเขาด้วยที่จะมีฮาลาลนะจะมีฮาลาลนะจ๊ะเนาะมีฮาลาลมี ประกันออ ยอเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะกินไปแล้วนะ ท้องบ่ บ่ปั้นนะจ๊ะดังบ่ปั้นบ่ป่วนหรือบ่ บนท้องว่าบ่บ่บิดอะจ๊ะบ่บิดนะจ๊ะเนาะ บ่บิดกินต่อเนื่องได้เจ้าบ่ลำไส้บ่เป็นหยังเจ้ากินต่อเนื่องลำไส้แต่ไฟเบอร์อื่นบ่ฮู้นะเจ้าถ้าไฟเบอร์อื่นยังอ่าแม่หมอกินแก้วกินมานะ เออกินมา แล้วมันกินแล้วมันไข้หักเนาะมันกินแล้วถ้ากินเมินเข้ามันเข้ามันมัน